ส้มโอนี้อยากให้ปลูกกันมากๆเลย เพราะว่า สังเกตดูมันจะออกดอกทั้งปีเลยรุ่นหนึ่ง หมดไปมันก็นี่อย่างต้นเนี้ย มันก็เริ่มออกตุ่มอีกแล้วเนี่ย นี่ค่ะ แล้ว มันจะมีหลายรุ่นมากๆเลยดูดิ อย่างตรงเนี้ยลูกเริ่มใหญ่แล้วอะแล้วมันจะมีลูกเล็กๆเล็กๆอีกแล้วก็เริ่มออกดอก คือดอกเขาก็สวยงามมากๆเลย ย่าก็ให้ปุ๋ยแค่ขี้วัวเองด้วยมันอร่อยมากๆเลยพันธุ์ขาว
นั่นเมื่อก่อน
พันธุ์ขาวแตงกวาหรือ ขาวน้ำผึ้งพันธุ์ขาวน้ำผึ้งแต่ส่วนมากย่าจะบอกขาวแตงกวาที่จริงเขาเป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งแหละ นี่ค่ะย่าเขาเขาขี้วัวใส่ตรงโคนแบบเนี้ย
ใส่เป็นถุงเลย
ขี้วัวก็ซื้อมากระสอบละสามสิบบาท นี่ค่ะใส่รอบต้นไว้อย่างเงี้ยคือปลูกง่ายๆแบบเนี้ยไม่ได้ทำอะไรเขามากมายเลยน้ำก็ วิทจากบ่อเนี่ยแต่ตอนเนี้ยหญ้าไม่ไหวหญ้าก็เอาใช้น้ำประปาแหละรด สังเกตจะมีท่อน้ำเนี่ยแกก็ อันนี้ข้างบ้าน เปิดเปิดหน้าต่างห้องนอนมาก็เจอต้นไม้เลย นี่ต้นนี้ดอกแบบ ดอกแล้วดอกเขาหอมมากๆเลยนะคะ
ไปดูบ้านหนูดิ
ลิทีสวัสดีลูก ขอบคุณนะครับลิทีวันนี้พามาเที่ยวบ้านสวนสุพรรณบุรีบ้านย่า มีดอกส้มโอมันหอมมากๆเลยชอบมากๆไปนู่นสัญญาณเน็ตถึงไหมลูก
เดี๋ยวดูให้
นี่ สวยโรสดูซิว่ามันชัดไหมอ่ะย่าป้าออกมาข้างนอกเลย นี่เลยดอกส้มโอมันงามมากๆชัดไหมคะ
ชัดอยู่
ไม่
เดี๋ยวจะซูมให้
ชัดนะนี่นี่นี่เห็นไหม ว้าวมันหอม ชัดใช่ไหมโอเค ขอให้มันชัดกลัวมันไม่ชัดไง เพราะว่าภาพตรงนี้มันสวยมากๆอ่ะ เห็นไหมดอกส้มโอลูก
อืม
นอ
ทำไมในก้อนเป็นสีเหลืองวะ
มันแล้วแต่จอมั้ง ก็มันก็สีนี่ไงเกสรสีเหลืองอ่ะ
อืมเห็นเป็นสีขาวเหลืองอะ
ขาวดอกขาวแต่เกสรเหลืองไงลูก เราไม่ต้องผสมเกสรให้เขาเลยนะคะเขาผสมของเขาเอง มันมีที่นี่ผึ้งเยอะ แล้ว ออกลูกจนแบบต้องเอาทิ้งบ้างอ่ะมันมันดกเกินไปใช่ไหม
ป้าแก้ว
ลูกจะได้ใหญ่
ป้าแก้ว
จ้า
อะไรอ่ะ มันคืออะไรจำไม่ได้
ไหนลูก บัวแดง วันนี้เขามีงานบวชด้วยอ่ะเราจะไปทันไหม ว่าจะไป ถ่ายงานบวชเขา เขามีแห่นาคแบบ สนุกสนานนะวัดพระธาตุ เนี่ยดอกมันสวยต้นนี้ออกดอกเยอะมากอ่ะ ออกดอกเยอะทุกต้นนะเนาะ เมื่อคืนแล้วได้กลิ่นอะไรหอมมาก หอมดอกส้มโอนี่เองอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ยิ่งสวยนี่น้องรถดูสิ อุ้ย เจออะไรตรงนี้มีดอกตรงนู้นสองลูกกินได้ยังเอ่ย มันแก่หรือยังไปถามยายดิ ว่าสองลูกนี่กินได้หรือยังหิวว่าอยากกินส้มโอ นี่เลยว้าวดอกเขานี่แบบ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบเยอะมากอะ โอ้ย ส้มโอบ้านย่านี่ไม่มีโรคไม่มีแมลงเลยนะคะ ย่าไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย เนี่ยดูดูดอกเขา โอ้ย สวยงามนี่ย่าบอกว่าแก่แล้ว ได้กินแล้วได้กินส้มโอแล้ว อุ๊ยได้กินส้มโอแล้วแก่แล้วด้วย
พยายามดูไม่ให้โดนตัวเอง
อุ้ยนะหนูเนาะ ดอกมันเยอะมาก ลดลงไปดมดูที่หอมไหมหอม
แต่
นี่ หอมนะ เพราะว่าป้าได้กลิ่น กลางคืนมา กลิ่นหอมด้วย พุ่งพึ่งถึงได้มาตอมไง